สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattaphon Rattanasombat นักศึกษาสาขาวิชาพละศึกษาชั้นปีที่หนึ่งหมู่เรียนที่สอง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายขั้นตอน ในการทำต้มจืดหมูสับค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำต้มจืดหมูสับว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีหมูสับที่หมักแล้ว แล้วก็เต้าหู้ ส่วนผักจะใช้เป็นผักกาดขาว แล้วก็ รากผักชี แล้วก็ผักชี แล้วก็ต้นหอมค่ะสำหรับเครื่องปรุงก็จะมีผงชูรส รสดี คนอร์ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ซอสแม็กกี้ อีกหนึ่งอย่างก็คือวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ของเราในการทำต้มจืดหมูสับวันนี้ก็จะเป็นหม้อกระทะไฟฟ้าค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็เปิดไฟขึ้นค่ะ จากนั้นก็นำคนอร์ ลงไปในน้ำทำเป็น แล้วก็ ต้นผักชีรากผักชีค่ะ ต้มให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ปิดฝาค่ะ พอน้ำเราเดือดแล้วเราก็เริ่มเอาหมูสับ ลงในหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวผ่อนไฟลง พอเราหมูสับลงไปแล้วเราก็ต้มต่ออีกสักพักให้หมูสับสุกค่ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ เมื่อหมูสับสุกแล้วเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ก็จะมีผงชูรส ใส่ลงไปเลย แล้วก็รสดี จากนั้นใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้นิดนึง เมื่อเราปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็นำผักมาใส่เลยค่ะ ต้มไปจนกว่าผักจะสุกนะคะ รอผักสุกค่ะ เมื่อผักสุกแล้วเราจึงจะเอาเต้าหู้ใส่สุดท้ายนะคะ เพราะว่ามันสุกง่ายค่ะ เมื่อผักสุกแล้วเราก็เอาวุ้นเส้นใส่เลยค่ะ ใส่อีกนิดนึงค่ะ จากนั้นนำเต้าหู้ของเรามาใส่เลยค่ะ นี่เมื่อใส่เต้าหู้เข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เต้าหู้ก็จะสุกง่ายไม่เละจนเกินไป จากนั้นนำผักของเรามาใส่เลยค่ะ นี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะมีต้นหอม โรยหน้าแต่งสีสันค่ะ แล้วก็ผักชีนิดหน่อยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มจืดหมูสับเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ